สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ หลายคนบอกว่าผมทำแต่อาหารหนักๆเป็นกับข้าวเป็นอะไรกับแกล้มอะไรอย่างนี้มากกว่าเนาะแต่วันนี้นะครับผมได้ ตัวนี้มา เป็นแป้งแพนเค้กกึ่งสำเร็จรูปนะครับยี่ห้อของ After You นะฮะยี่ห้อเขาดังอยู่นะครับแล้วก็เห็นว่าเด็กๆก็ชอบนะครับ คุณแม่บ้านบางท่านก็ชอบเพราะว่ากลิ่นมันหอมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไปเจอมา195 บาทอันนี้ขนาด500 กรัมนะ510 กรัมก็คงจะทำได้หลายแผ่นอยู่แหละทำแพนเค้กได้หลายแผ่นอยู่แหละก็เลยซื้อมาทดลองทำดูนะครับ อันนี้ก็ทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เนาะใครที่มีเด็กๆอยู่ที่บ้านจะลองไปทำในช่วงที่ อยู่บ้านนะครับทำกับครอบครัวนะลองไปทำกันดูเดี๋ยวเรามาดูว่าส่วนผสมที่ต้องใช้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ที่จริงส่วนผสมหลักๆที่ใช้ทำแพนเค้กเนี่ยก็ จะมีแป้งสำเร็จรูปของ After You นะครับมี ไข่ไก่ครับมีเนยจืดนะฮะเนยจืดที่ละลายแล้วนะครับแล้วก็มีนมสด ส่วนกล้วยนะครับพวก น้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเอามาใส่ทีหลังเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรท็อปปิ้งก็ได้นะฮะไปเรามาดูส่วนผสมอันนี้มันเป็นขนาด500 กรัมถ้าผมทำหมดคือกินไม่หมดแน่ๆก็เลยจะแบ่งเป็น3ส่วน นะครับ ทั้งกล่องเนี้ยใช้ไข่ไก่อยู่3ฟองแต่ผมจะทำแค่2ฟองอันนี้ก็จะแบ่งเป็น3ส่วนเอามาทำแค่2ส่วน นะครับลดปริมาณได้ปรับลดปริมาณได้ตามความเหมาะสมนะครับมาเริ่มผสมกันเลยเนาะ เดี๋ยวขอแกะกล่องแพนเค้กก่อนนะครับว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในบ้าง ก็เป็นแป้งนะฮะลักษณะเป็นแป้งแบบนี้เฉยๆเลย นี่เลยแป้งกึ่งสำเร็จรูป อ่ะเดี๋ยวเราจะมาใส่ในนี้นะครับ ผมจะใช้ไข่2ใบนะครับ แป้งแพนเค้กนี่จะใช้แค่ประมาณ2ส่วนนะครับ ถ้าใครมี กระชอนสำหรับร่อนก็ดีนะเพราะว่าแป้งมันจะได้แบบ ไม่เกาะตัวกันนะครับ อันนี้เป็น เนยจืดเนาะ ก็ละลายแล้วใส่ลงไป ถ้า1กล่องใช้1ถ้วยครึ่งนะครับแต่เราใช้แค่2ส่วนเราจะใส่แค่1ถ้วย เดี๋ยวเราจะตีส่วนผสมให้เข้ากันก่อนเนาะ เวลาตีก็ตีไปทางเดียวนะครับแป้งมันจะได้แบบเนียนๆหน่อย ส่วนผสมที่ผมทำเนี่ยเป็นการกะปริมาณคร่าวๆนะอาจจะไม่แม่นเหมือน เชฟที่ทำขนมเป๊ะๆเลยนะ ผมว่า มันโอเคแล้วนะ เดี๋ยวนี้เราจะลองเอาไปใส่ในกระทะนะครับ เขาให้ใช้ไฟกลางนะครับก็จะใช้ไฟไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวรอกระทะร้อนสักครู่นะครับ เหมือนร้อนละ เขาให้เราเนี่ยนะครับ ใส่ประมาณสัก30วิถึง1นาทีต่อ1ชิ้น จะลองดูก่อนนะ เขาให้สังเกตนะครับเวลาแพนเค้กที่ควรจะกลับด้านแล้วมันจะมีฟองปุดๆขึ้นมาอย่างเงี้ย ทั่วเลยทั่วแพนเค้กเลยนั่นแสดงว่าเราสามารถพลิกกลับด้านได้นะอันนี้มันเหมือนจะ ปุดๆแล้วเนาะ ขอแงบดูหน่อยโอเค จุ๊บว้ายสวยเลย พออีกด้านหนึ่งมันไม่มีปุดๆแล้วเราก็นับเอาประมาณสัก30วิถึง1นาทีเหมือนเดิมมาแหละ อันนี้เราจะแต่งก็ได้แต่งให้มันแบบ เห็นไหมโอเคสวยงามเลย ขอปิดเตากันนะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหม สวยงามเลย โอเค ทีแรกก็กะว่าจะทำแค่ ในกระทะเท่านั้นนะฮะแต่กลัวว่า แหมไหนๆก็ทำแล้วนะฮะคนที่มีหม้อทอดไร้น้ำมันจะน้อยใจเนาะก็ลองว่าจะเอาแพนเค้กมาทำในหม้อทอดไร้น้ำมันรู้สึกว่ามันจะเหมือนกับความรู้สึกมันจะเหมือนกับทำแบบในกระทะหรือเปล่าแล้วมันจะทำได้หรือเปล่าเหอะนะเดี๋ยวลองดูนะครับ ก่อนที่เราจะเอาแพนเค้กใส่เข้าไปเนี่ยเดี๋ยวขอ warm หม้อสัก 2-3 นาทีเนาะปรับไปที่200องศาเลยแล้วก็ warm หม้อให้มันร้อนแป๊บหนึ่ง ถ้าคิดว่าหม้อร้อนแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ หม้อทอดไร้น้ำมันของผมเนี่ยมันมีตะแกรงอยู่ด้านในเนาะแต่ผมอยากจะใช้เทฟลอนที่มันอยู่ ในกระทะอีกทีหนึ่งอะคือต้องเอาตะแกรงนี้ออก เราจะไม่ใช้ตะแกรงนะ เราจะใช้แต่ด้านเนี้ยให้มันคล้ายๆกระทะมากที่สุดอันนี้เวลาจับต้องระวังด้วยนะ ต้องจับขอบๆนี่ เดี๋ยวมันจะร้อนใส่เข้าไปเหมือนกันเลยนะครับเหมือนที่เราจะใส่ในกระทะเลย ประมาณนี้เนาะ จับขอบๆนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไป ทีนี้ผมว่าใช้ไฟ กลางๆผมก็จะประมาณสัก180นี่นะ ปรับไป5นาทีแต่ว่าเราเปิดดูได้เรื่อยๆนะฮะ ขอแอบดูหน่อย ยังไม่ได้ มันรู้สึกว่ามันจะ เละเลยนะครับมันไม่ค่อย work เลย โอเคพอจะสรุปได้แล้วนะครับ มันทำกับหม้อทอดไร้น้ำมันไม่ค่อย work เลยนะครับสำหรับแพนเค้กนะเหมาะสำหรับการทำในกระทะมากกว่า นะฮะ เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการทำแพนเค้กของ After You นะฮะอันนี้มาลองทั้งกระทะและหม้อทอดไร้น้ำมันสรุปว่า ทำกระทะเถอะ <laughs> เพราะมาลองกับหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วรู้สึกว่ามันไม่จับตัวกันเป็นก้อนอ่ะมันไม่ได้สัมผัส อะไรนะความร้อนโดยตรงจากกระทะอ่ะลองดูแล้วถ้าหากว่าคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านท่านไหนลองแล้วโอเคนะกับหม้อทอดเนี่ย work เนี่ยช่วยคอมเมนต์ด้านล่างบอกด้วยแล้วกันเดี๋ยวจะไปลองให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็ สรุปว่า ทำเองได้แล้วก็อร่อยด้วยนะฮะเดี๋ยว หลังจากนี้เดี๋ยวจะให้ลูกๆมาทำต่อนะครับเห็นเขารอว่าอยากจะทำอยู่เหมือนกันเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับลองดูนะครับฝากกด Subscribe นะฮะกดติดตามให้กับ Family Man พ่อบ้านงานครัวด้วยนะฮะมีเมนูอื่นๆที่เจ้าหม้อทอดไร้น้ำมันมันยังทำได้นะ รออีกเพียบเลยวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ